สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้นะคะ เราก็จะมาทำมะม่วงกวนเหมือนเดิม นี่แต่ว่าก่อนกวนเขาต้องซิมซะก่อน
อำแปดแล้วปุ๊
มาทายพอดล่างมะม่วงไหม
แล้วแม่บอกว่าแม่อยากซิมบักม่วงสุก
ซิมก่อนแซ่บปะ
มากิน
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยพอล้างดีๆนี่ขี้ตมขี้ดินอยู่ก้น
อืม
เอามันออกว่าได้ด้วยเหรอมันมันเป็นยางยางติด
มันติดกับยางสิ
ติดกับยาง
หืม
ว่าถ้าเอาเขาเอาผิวมันออกอะคือตอนนี้มันก็
ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ มามื่อนี้หวานพอดีพี่น้อง
ล่างก็
หวานพอดีพอดีเลยเขาทิมแล้วไปใส่กกไม่กก
เป็นปุ๋ยปุ๋ย
เออให้มันเป็นปุ๋ย
บ่ละบ่เอาใส่
เขาไปได้ทิมไปทั่วได้พี่น้องได้ที่นี้เขาก็ทิมไปทั่ว
แม่ปาดให้
อืมแม่ปั่นให้อร่อยกันลูกจ้า
แม่นแล้ว
ว้า
อร่อยมาก ถ้ามีคนเฮ็ดให้แม่นบ่
แม่น
เพราะว่ามัน มันหวานพอดี เพราะว่าเขา
คือว่าแสงอยู่นี่บ่ได้อะ
เราเว้นไว้มื้อนี้
เดี๋ยวพูดไปถ่ายมุมสูงดีกว่า
เมื่อวานเราบ่ได้เฮ็ด
มันอยากมันอยากปีนกับว่าลูก
โอ้ โอ้ย
ฝรั่งหน่วยงามๆมาดูช่วงนี้มันกัสิบางด้วยมันก็สิแบบเพี้ยๆแน่จังน้อย
เฮ้ยคลิปไทยคลิปเห็นบักม่วงมันคลิป
คลิปเฮ็ดหลงม่วงได้มันคลิปสาแล้วเนี่ยจะ
เอ๊ะ
จะเฮ็ดคลิปสาเลยดีป่ะบุ
เหรียญอยู่นี่ไทยอยู่นี่ล่ะ
เสียงมันบ่ได้อยู่หั่น
เอามากิน
บ่แสงอยู่นี่แต่
ป้าให้เรา
เอามาให้เอามาให้หนึ่ง
เฮาล้างบักม่วงเฮาก็บ่เสียถิ่มเฮาก็ให้น้ำ
นั่นแหละใส่เกลือแม่ยังน้ำมากกับพด
ให้น้ำไปถึกหญ้า
นี่นะคะ เราก็จะมาขูดเนื้อมะม่วงกันนะคะ ก่อนที่เราต้องล้างมือก่อนพี่น้องถุงมือกับมีเด็ดแต่ว่ามันแห่งสิมือนแห่งสิเฮ็ดยากเขาไม่ได้เฮ็ดขายเราเฮ็ดกินเอง
ยังมีอันอันอันเก่าเหลือว่าที่เหมยเฮ็ดไว้
โอ้ยในตู้เย็นเอามากินไป โอ้หมดแล้วเหรอลูกจ๋าโอ้ยกินเบิดแล้วพ่อสองมือ กินเปียงก็น้องน้อยเหมือนกันนะน้องน้อยกินมื้อละสองกล่องเจะของกินมื้อละสองลิตร
ส่วนละเก้าสิบสองบาทนี่จักบ่
ได้สองมือ
ก็สิบสองบาทกินได้หลายมือเลยล่ะต้องตัดแปดสิบ
ไล่สองวัง
หลายมือพอจะกินหน่อยๆก็โคตรแข็ง
เอามาใส่ปากแม่
หมูมัน
อันนี้คือที่เราทำก่อนนะ
หมูมันเห็ดอันหน่อยโพดอื้อหือติดมือ
อันนี้เปลือกด้วยนิดนึงแบบนี้แหละ
พี่กินปะ
กินเนี่ย
มองกวน
เฮ็ดแบบนี้เลย
เอาแข็งหรือยัง
แข็ง
ติดแขวพร้อม
แล้วก็เบอร์ลูกกับบีเป็นตอนให้แม่
แต่ว่าแซ่บเลย
เนี่ย อันเนี้ยแซ่บแต่ว่าอันแรกอะสมแต่ว่ากระเบิดที่กัน อันแรกกระเบิด
หมดอันแรกหมดก่อน
เอากระเบือกวนห้องเห็ดกวนอะ คืออมมา มันสมนิดนึง เอาถือว่าอะไร
มันก็ต้องมีเปรี้ยวอมหวานละเพราะว่าบกม่วงมันนั่นหน่วยดิบก็มี
ปานกินกี้หนัง
พอเขาว่าบ่มให้มันสุก มีหลายต้นยังด้วย
เครื่องแล้วจ้าเครื่องแล้วเครื่องแล
หลังจากผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆบ้างนะ
้ว ทุกคนคือใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือบางรุ่นบางศูนย์จุด
อืม บ่เห็นหงดอกผู้ใด
อยู่ในกล่องมันเลียวไป
ถุงถุงกันเสียง
ถุงชนิดบางๆ
ไอ้ผู้ซอยมาอีกผู้หนึ่ง
ครับ
หลานชายมาเล่นน้ำก็เลยมาเอาเป็นคนงานไปเลยนะครับมื้อนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดหลายเติบ
หลายก็ละมือมือว่านมือก่อนบ่
เฮ็ดมื้อก่อนมื้อก่อนนี่รอบสองบ่ได้ถ่ายไว้
เด
อืม
วันนี้เราจะมาถ่ายล็อตสาม
รอบที่สามนี่
ล็อตปรับปรุงปรับปรุงรสชาติ
ปรับปรุงสูตร
อยู่ในช่วงปรับปรุงสูตร
พอรอบแรกเฮ็ดไปมันเอารสธรรมชาติของหมากม่วงมันจะ
ส้ม
เปรี้ยวจังหน่อยมันมันกินบ่ได้เทื่อละหลาย แต่มันก็หมดแล้วล่ะวะ
มันได้ยอมกิน กัดคำใหญ่ว่าได้มันส้ม
อันนี้มาเฮ็ดที่สามเฮ็ดเราก็คิดยากหม้องตากจักสิไปตากไสบ่มีหม้องสิตากพี่น้องเอ้ยเริ่มเฮ็ดประมาณเที่ยงแล้วนี่บ่ายสามแล้วนะ
บอกซะแล้วอยู่ติ
ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เวลาขณะนี้บ่ายสามก็สิแล้วก็สิประมาณสี่โมงกว่าจักสิไปตากไสบัดนี้ค่ำแล้วบัดนี้
แดดโอ้ยที่จริงมันแดดเบิดมื้อนี้บ่มีบ่มีแดดเลย
มื้อนี้บ่มีแดดซ้ำแต่ว่าร้อน
เอ้าตกแถมาแรกตกใหญ่ๆเห็นน้ำเต็มสระในเด้แล้วแล้วจะฟันเปียก
มันเปียกแล้วแล้วบัดนี้เหลือ
แต่เหลืออีกเหลือเอาเนื้อออกจากในมัน
เหลือเอาเนื้อออกนี่ตาขี้เดียดบ่อันจั่งซี้เป็นตาขี้เดียดนะ
โรงงาน โรงงานนรก
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบดออกมา มันมันมันสิเป็นตาหัก
เขาจะเอาเขาเคียงปันแล้วก็แล้วก็จะใส่มีน้ำผึ้งนะคะ มีดีมีดีงูเห่าแล้วก็
อืม
อะไรอีกนะที่เราจะใส่
อันนั้นละ
ดีงูเห่า
สูตรเย็นต้น
ดองตะขาบ มะม่วงดองตะขาบ
มาลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องสิเปิดร้าน เก่งตั้งแต่คิดคิดแล้ว
เห็นยัง
มะม่วงดองตะขาบ
ม่วงดอง
เนี่ยมะม่วงดองนะครับ ยาระบายด้วย
ปอกไปปอกไปได้ซ้ำหนึ่งเอาตรงๆจักสิไปตากใส่ไม่มองสิตากคิดบ่ออกเลยว่าสิไปตากใส่เดี๋ยวนี้
อุตส่าห์ตากในเฮี้ยนหุ่นแล้วที่ได้ตัดถุงไว้อีก
อืม
ถุง ถุงใสๆถุงที่เราทำหมวกน่ะ ใครได้ดูคลิปทำหมวกบ้างคะ ถุงเฮ็ดหมวกแล้วแล้วเอามาปาตากไว้
กว่าละสี่สิบบาทถุง
มื่อนี้ก็มีคนเอาไปเมื่อถามสื่อแล้วเด้อบอกม่วงกวน แต่ว่าบ่ขายให้ไปชิมเฉยๆอัน FC เพิ่นม่านมาซื้อแจ่วฮ้อนฮอดเฮียน ก็เลยขายแจ่วฮ้อนเพิ่นเลยว่าขายให้น้ำเนียบม่วงกวนพะนะเป็นตาแซ่บพะนะใครไม่ขอเขามาถามซื้อได้เบิ่งเดี๋ยวมากำลังมือแม่ขากเลยอันใหญ่
ส่วนสีแล้วนี่ล้างมันก็จะบ่จักเที่ยเดะมันก็สิไปล้างอยู่นั่น
มันมืน
มันเหมือน
มันมืนมันหุนหวย
มันเฮ็ดยากมันหวยเบิ่งเด็กหน่อยไปก่อนจะกระชุ่มกระชวย
ใช้ทองผูกทองเสียไทยบอกนะครับ กิน ขี้แตกขี้แตนที่ซ้ำ
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วอะเสียเหลือไม่กินกันวันละกัน
เอาอันสำเร็จมาให้เพิ่นเบิ่ง
เออเดี๋ยวเราจะไม่มาด้วยค่ะ
อิหยังก่อน
อันสำเร็จมาให้เพิ่นเบิ่ง
ไปซื้ออันนั้นให้พ่อนะไปซื้อกะทิ
ซื้อกะทิซื้อตำซั่วไปกินพ่อไปพวก
อันนี้ล้างล้างมือแล้วเด้อบัดล้างรอบที่สี่หรอ
เอาแม่เอาเงินให้ซื้อกะทิซื้อตำซั่วมาให้พ่อมาไปมาลุงมาแล้ว
เฮ็ดอยู่นี่
ล่างอันกับเนื้อหลายหลายเนาะอันเนื้อหลายกันหลาย
ของมังกรมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็ทำเป็นแผ่นโอ้มัน ออกจากกันมาได้เป็นแผ่นเลยแผ่นแล้วแผ่นเลย
มันเศร้าเย็นไป เอาแช่ตู้เย็น
เศร้าเย็นแล้วแซ่บแล้วนี่นุ่มนิ่มแล้ว
ห้ามบ่อยากให้เอาแช่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ
หาโหลหรือว่าเป็นกระปุกที่มีฝาปิดมาเก็บมันจะกินได้แซ่บอันนี้เอาเข้าตู้เย็นหรือว่าแข็งไว้หันยำก็ได้
กินกับข้าวก็ได้เด้นี่
อืมอืมอืมอร่อย
บายข้าวเหนียวแซ่บ
อันนี้คือปรับปรุงสูตรเรียบร้อย
โอ้ย
สูตรเฉพาะ
แล้วแหละจ้ะ เดี๋ยวซ้ำหนึ่งหวานค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่จ้ะ
ครับหลังจากใส่บักม่วงใส่กะทิไปแล้วเด้อว่าหั่น
เอาตัวนี้ล่ะ
วันนี้สิใส่น้ำตาลเด้อบัด
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนเอาบัวอืม
มันมันติดอันนี้ไปเบิดแล้ว
น้ำตาลครับ ได้ยินบ่แม่เขียวว่า
ปิ่งไก่มาเด้อ
มาเด้อขันอยากกินปิ้งไก่มาเด้อมาแม่เกียวอ่ะพ่อไปหา เจป่ะ เจกำลังขายปิ้งไก่อะ
หน้าบ้าน
เจ้แล้วมันไปก็ปิดกิจการแล้วติเจ้
เจแล้วเจอยุคโควิดตะกี้เราเป็นเจ้าของร้านเชียงเพชร
มันขายปิ้งไก่
มาขายปิ้งไก่โหลดตำ
นี่ก็นี่คือใส่กะทิใส่มะม่วงเรียบร้อยแล้วเราปั่นนี่
ไม่ได้
เตือนให้หยัง
ตื่นก็แม่วะบ่แม่
ย่านมันโป่งมันบ่
บ่แม่มันจะปิ้วออกมาเลย
เอ้อ
มันมีแล้วติดแล้ว
เออ คือน้ำปั่นเลย
เอาผู้ขึ้นหล่นค่ะแต่ผู้ไม่เฮียแตกว่ะปิ้วบาทเดียวมันเงียบเลยเดี๋ยวไป
มีเฮียเฮียแตกเลย
เออ มันบ่โป่งอะเนาะ
ปั้นน้ำตาล
เอาเปรียบเทียบ
รุ่นรุ่นว่านตกใจญาติมันมันมันก็เซ็ตขึ้นแล้วเราพี่ปากินนะมีพวกกันเสดิร์ดก็มีพวก
นึกว่าพอลืมข้าว
ลืมปิดฝา
เดี๋ยววันนี้ให้เบิ่งบัดนี้
อุ้ยเนื้อละเอียดเนาะ
โอ้กิน หอมเถอะ
น่ากินกว่ากันเด้อบัด
อุ้ย
ละเอียดละเอียดละเอียด
เอ้ยคือมัสตาร์ด คืออันนั้นไหม
เห็นว่าเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเอายกยกเปรียบเทียบใส่มึงแล้วอันนี้เป็นตะขี้เดียดว่าอันนี้เป็นตะกินว่าน่า
แต่ที่บอกว่าคือขี่
เออ
กินบ่
คือขนมตาลอ่ะ เดี๋ยวดมก่อน
แต่มันคือแต่ได้คิดแต่
อืมหอมมันจะกินมะม่วงมาครับ
แต่ว่าโดนไหม
หอมซึ่งหอมกะทิแต่มันดี
เอา
กับเกับบุกม่วง
เออตั้งสิเราเพชรลาดเขาเนี่ยมะม่วงคือสดแซ่บ
เอากับ
ต้องกวนก่อน
แม่บอกว่ากินกับบักม่วงกับบักม่วง
เอาไปใส่กะทิห้องคันใส่กะทิทั้งเทิงมันสิฟง
ดีแล้วแต่พอใส่ไฟ
ลองมาแล้ว
จะได้ว่าเคยลอกแล้วมันบ่
ลองมาแล้ว ลองมาแล้ว
อันนี้
สมมติว่าพอว่าปิดฝาแล้วพอรู้แล้ว
ปั้นนี่เขาจะเป็นหยังตัวปั้นนี่
หืม
ปั้นแล้วก็ไปต้มจ้ะ
มันเราไปกวน
ไปเคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวหน่อย
พอมาใส่กะทิ
ใส่ข้างใต้แล้วมา
ใช่เราได้ลูก
เอาไปเห็นโรตี เออ
ปั้นเสร็จแล้ว
อันนี้มันเป็นแป้งเคฟเลย
โถหนึ่ง
เคฟมะม่วง
โถหนึ่งอันนี้ก็โถหนึ่งนี่
ลาลีเข้ามาตกใจ
โถประมาณนี้เหรอเขาตัวกวน
รอบนี้เรา ตกใจ
ตื่นกักตื่นเนี่ยดิ
ป้าจะมาเสด็จดึบเลย
แซ่บวันนี้พูดลังจริง
เอาอัน อันนั้นอยุใส่ฮะ
อืม
สอนว่า
เร็ว
หาสอนสอนอยู่ใน
เดี๋ยวเราเปรียบเทียบมันอืมกับบักม่วง
อย่าง วันว่าไป
อันไหน
อันนี้กับบักม่วง
อันไหนแซ่บกว่าอันนั้นมันอันนั้นมันจะหอม หอมกะทิ
ใส่ซีสอด
อันแสดงว่าไอ้ซุปนี่บ่ได้ใส่กะทิเนาะแม่
กะทิใส่ซีซอส แต่ก็จะคือว่าหา
ที่ก็หา อันนี้มันเละมันเละ
เอ้า
มันสิเป็นขาวๆย่ำใส่
เมื่อนั้นบ่เละปานนี้
มันจะเป็นอยู่แล้วสิ ตาลเด้ง
เอ้ย
เอ้ย นี่มันยาวที่เสียงนะ
โอ้ย มันหวานอยู่แล้ว
เบาหวาน
บอกว่าอยากกินน้ำตาลหลายหลายมันมากินน้ำตาลเหล่น
แล้วว่าพวกมากินเลย
โอ้โห
มันก็จะน่ากิน มันมันโดนแต่ขี้เดียดได้อันนี้มันแต่ขี้เดียดวะ
เอดีครับ
ก็จะน่ากินไก่
แต่มันปั้นออกมาคือแป้งนะ
เออ
คือแป้งคืออย่าง
มัสตาร์ด
น่ากิน
มัดตลาด
สดโชว์ด้วยหวาน
อืมเฮ็ดมันสิเฮ็ด
มันจะเฮียด้วยนะมันเป็นอย่างเดียว
นั่นอยู่
ไอ้เหี้ยว่าจะกินนี่
ย่านน้ำลายเหียใส่เอาเนี่ยมาตักเอากันสินั่นน่ะจะเฮ็ด
ซอนซอนน้ำตาล
บ่
นี่ดิเอาไปสอมตัวนี้
เออ
เอาซ่อมก็ได้
สอนมากก็ได้พูดรู้ที่นะพูดเป็นเซียนเอามาอีกกับสอนไหม
นะ
บอใส่ซอมเดียวน่ะ
เอามาโลด
เดี๋ยวเราไปล้าง โอ้ขาดทุนแต่ว่ากะทิใส่หลายเทียหมดไปปั้นมาได้ก็ใส่
ไม่ได้เสิร์ฟ
ปั้นไปแล้วก็ใส่ตัวมันจะหอม
อืมมันสิเปื้อนหลายอันหลายอย่างบ่ต้องเฮ็ด
ที่จริงก็บ่ใส่เขาเจ้าก็บ่ใส่กะทิดอกเราก็อยากให้มันหอมเนาะ
ผู้คนได้ป่ะมันจะเข้ากัน
ที่จริงมันต้องใส่นมแมว
โอ้ย
แล้วแม่
มันน้ำปั้นนั่นนี่
มันว่าแม่นมันเย็นลงแมวไหนเปลี่ยนสีเลย
คนเหนียวต้องเปื้อนหลายอันหลายอย่างปะบู
มันคือจะ
มื้อนั้นมันบ่ได้เละปานนี้ติ
ซีรีแลกกัน
บ่
มันเป็นไดแข็งๆเลยติ
อันนี้แข็งกว่านี้ อันนี้มันสุกหลายแต่มันสุกง่อมง่อมคักเลย
สุกงอมมันสินี่มันสิรสหวาน
สุกงอมเงียมเลยไข่เจียว
อย่าเฮ็ดเลยเอามานี่สมมา
คือคือไข่เจียวอีหลี
คือว่าสิซิมมาซิมดูบูชิมคำใหญ่ๆเลย เป็นได้ลูก
อยากลองอีกด้วย
รสชาติดีปะ
กับมะม่วงอะ
โอ้
ไม่ต้องบอกโอ้เสนอได้เลย
ว่าเสดิร์ดแล้วเดี๋ยวรอบแรกเสดิร์ดไปยังค่ะอย่ามันปิ้วแล้วมันไม่ไป
ถ้าบอกก็บอกก็จะเดือดเลย
ฮะ
เอาปั้นไปซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กวนสิบ่ได้เบิ่ง
อายุอายุ
นะครับ
เดี๋ยวทุกคนสิไปเอาไปทำตาม
พอมันไทยเบิ่งดูแล้ว
พอละมั้ง
เดี๋ยวไปร่วมมือได้เกี่ยว
กูเห็นเม็ดดำๆลอยอยู่
ฮะ
หลังจากปั้นแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดเพราะว่าอันคลิปเฮ็ดแล้วก็มีที่พี่น้องไปไล่เบิ่งเอาเด้อสำหรับผู้ที่บ่ทันได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง
เออ คลิปสอง
นี่ปั้นแล้วนั่นสิหน้าตาเป็นจังซี่
เฮ้ยสีเฮียว่ะเห็นไหมไม่
นะครับ
เดี๋ยวขอ
ขีดแล้วมัน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ
คน